โรแมนติกแบบไหนครับที่ผู้ชายอี๋นะฮะ อย่างแรกเลยข้อแรกครับพวกของ ดี ไอ วาย จริงๆก็ไม่ได้เสมอไปนะครับแต่ว่าในหลายๆคนที่เราไปถามมายกตัวอย่างเช่น สมมติไปทำไอ้โหลนะบางคนพับดาวกระดาษเป็นพันดวงพับนกมาเป็นพันๆตัวใช้เวลาหลักเดือนแล้วก็เอาไปให้ผู้ชายส่วนมากไม่ค่อย get นะคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบโอ้โหนี่ตั้งใจทำด้วยลงแรงลงอะไรใช้เวลาเป็นนับร้อยชั่วโมงนะครับแต่ว่าผู้ชายส่วนมากจะนับฟังก์ชันว่าของชิ้นนี้ใช้งานอะไรได้จริงหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าไอ้ของแบบนี้มาปุ๊บเขาก็อาจจะรับไปเฉยๆแต่ก็งงๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบทำอะไรต่อวะรวมไปถึงบางทีบางคนไปนั่งไอ้ทำตัดกระดาษแปะสมุดว่าวันแรกเจออย่างนั้นอย่างนี้มาเป็นเล่มใช้เวลาโอ้โหบางทีครึ่งปีผู้ชายไม่ get นะครับข้อแรกข้อที่สองครับพูดถึงเรื่องความรักโรแมนติกมันพูดถึงเรื่องความรักนะโอ้โหต้องบอกกันตลอดเวลาบางทีทวงถามรักไหมคิดถึงไหมห่วงใยอะไรแบบนี้ทั้งวี่ทั้งวันอะไรแบบนี้การันตีว่าเขาก็ไม่ get เหมือนกันนานๆบอกทีเป็นมุกอย่างเงี้ยก็ได้แล้ววิธีบอกเนี่ยซีเรียสการบอกรักแบบซีเรียสเนี่ยบางทีมันเป็นอะไรที่มีความเกรงและน่ากลัวอยู่นะถ้าบอกแบบนี้แบบนี้เรื่อยๆจริงๆแบบ love you อะไรแบบนี้นะฮะจะง่ายกว่าซึ่งถ้าใครทำไม่เป็นเนี่ยผมแนะนำให้ไปดูคอร์สใหม่ของทาง clubgig ชื่อโรแมนติกโดยเฉพาะมีเป็นร้อยๆวิธีที่คุณเอาไปทำตามและเป็น checklist ว่าคุณต้องทำในความรักถ้าทำครบไม่มีทางเลิกกันเลยเพราะว่าอะไรต้นทุนความรักจะสูงมากเวลาจะไปไหนเวลาจะทะเลาะกันอะไรกันภาพเหล่านี้จะวิ่งเข้ามาในหัวทันทีและอย่าไปคิดนะว่าความโรแมนติกคือการนั่งอยู่บนโต๊ะมีกุหลาบวางมีเพลงเบาๆเพลงสลัวๆแล้วก็นั่งหั่นเนื้อหั่นอะไรอันนี้เขาเรียกว่า traditional romantic หรือว่าเป็นพวกคลาสสิกติดเชยจริงๆมันแบ่งเป็นหลาย category มากว่าเป็น sweet นะครับเป็น fun and excitement คือเป็นความตื่นเต้นเป็นเรื่องความสนุกความตลกมี quest ให้คุณทำด้วยลองทักเข้ามาดูนะครับคอร์สชื่อโรแมนติกรับประกันว่าถ้าคุณทำครบความรักของคู่คุณจะแข็งแรงมากจนแบบว่าไม่อยากจะแยกจากกันอะเพราะมันมีแต่ภาพความสุขเต็มไปหมดอันดับที่สามที่ผู้ชายบอกว่าไม่ get เลยดอกไม้ถ้าคุณซื้อดอกไม้ให้ผู้ชายเมื่อไหร่รับประกันว่าเขาจะรับไปแล้วก็งงๆและไม่รู้จะทำอะไรกับมันบางคนก็เอากลับไปบ้านแล้วก็ไปห้อยหัวไว้รอมันแห้งแล้วก็นั่งเกาหัวทิ้งเดียววะทิ้งจะโดนด่าวะหรือว่าอะไรยังไงงงไปหมดนะครับแต่ถามว่าวิธีฝึกให้ผู้ชายรู้จักคุณค่าของดอกไม้ก็มีนะแต่มันพูดดอกไม้ช่อใหญ่ผู้หญิงชอบนะครับเอาไปลงไอจง ไอ จี แต่ผู้ชายได้ไปนี่งงมากนะถ้าคุณไปซื้อดอกไม้ให้ผู้ชายเมื่อไหร่เนี่ยผู้ชายจะไม่ get แล้วพอถึงแม้ได้มาแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรกับมันเอากลับไปบ้านบางคนก็แบบทำไงต่อวะทิ้งก็เป็นเรื่องเอาไปห้อยหัวไว้รอมันแห้งพอแห้งเสร็จทำไงต่อวะจะทิ้งเหรอโทรไปบอกเขาหรือมาไม่เจอโอ้ยดูแล้วฟังแล้วมันงงไปหมดดังนั้นผู้ชายจะอย่างที่บอกว่าอะไรที่เป็นฟังก์ชันและใช้ได้อะเขาจะชอบแต่วิธีทำให้เขา get ก็มีนะแต่มันต้องฝึกให้เขาเรียกว่าเห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านี้ไปเรื่อยๆซึ่งทางในคอร์สของโรแมนติกจะบอกเอาไว้ซึ่งถ้าคุณทำเอาไปทำตามเรื่อยๆคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์อย่างน่าประหลาดเพราะว่าโรแมนติกเป็น action ของความรักความรักความรักเป็นอารมณ์อยู่เฉยๆลอยๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่ความโรแมนติกเข้าไปหรือทำให้กันไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็น action ที่ทำให้ความรักนั้นมีปุ๋ยทำให้ต้นไม้เขาเจริญงอกงามเป็นสิ่งที่ต้องทำนะและอันดับที่สี่ไอ้พวกชวนไปเดทที่คาเฟ่แบบรูปแบบถ่ายรูปแบบ photogenic สวยๆฟังดูดีเนาะแต่พอไปถึงปุ๊บสั่งอาหารมาห้ามกินวางก่อนจานแรก หิวอย่าพึ่งนะครับลองร้อยครบจานสองจานสามจานสี่จานนั่งมองอาหารเสร็จแล้วก็ถ่ายถ่ายแอคท่ากำลังงี้กำลังจิ้มกำลังคีบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้จนพอใจสุดท้ายยังไงกินได้อาหารเย็นชืดเรียบร้อยก่อนเช็คบิลเดินทั่วร้านถ่ายอีกตำมงตำมงอย่างน้อยห้าสิบแอคร้อยแอคปวดหัวเหลือเกินแบบนี้ร้านโรแมนติกแค่ไหนก็ไม่โรแมนติกอย่าไปทำอย่าไปถ่ายรูปถึงขนาดทุก moment ยกเว้นแต่มีแฟนเป็นช่างกล้องแล้วเขาชอบอย่างนั้นทำได้สิ่งที่ควรทำมีอีกเป็นร้อยวิธีลองทักเข้ามาอยู่ในคอร์สโรแมนติกแล้วคุณจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์แบบว่าใครๆก็อยากอยู่ข้างๆตลอดไป